การกำเนิดเมดูซ่า จากสาวงามสู่สัตว์ประหลาด เธอเคยเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดในวิหาร แต่แล้วโชคชะตากลับเปลี่ยนเธอให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความน่าสะพรึงกลัว ในบรรดาตำนานกรีกโบราณ มีเพียงไม่กี่เรื่องที่ทั้งสะเตือนใจ และชวนหลอนเท่ากับเรื่องของเมดูซ่า สัตว์ประหลาดหญิงผู้มีผมเป็นงู และสายตาที่สามารถทำให้ผู้มองกลายเป็นหิน แต่คุณรู้หรือไม่ว่า แท้จริงแล้วเมดูซ่าไม่ได้เกิดมาเป็นสัตว์ประหลาดเลย เมดูซ่าเดิมทีเป็นหญิงมนุษย์ธรรมดา ไม่ใช่เทพ ไม่ใช่ปีศาจ เธอเป็นนักบวชสาวในวิหารของเทพีอาเทนา ว่ากันว่าเธอเป็นหญิงสาวที่งดงามที่สุดคนหนึ่งในกรีก ผมของเธอเงางามดั่งแพรไหม และใบหน้านั้นเปล่งประกายจนแม้แต่เทพเจ้าก็ยังตกตะลึง และนั่นเอง คือจุดเริ่มของโศกนาฏกรรม เมื่อเทพโพไซดอน มหาเทพแห่งท้องทะเล หลงไหลในความงามของเมดูซ่า เขาได้ลักพาตัวเธอไปยังวิหารของอาเทนาและล่วงละเมิดเธอที่นั่น แทนที่เทพีอาเทนาจะลงโทษโพไซดอน เธอกลับลงโทษเมดูซ่า ด้วยเหตุผลที่ยังเป็นปริศนา อาจเพราะความโกรธหรือเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของวิหาร เธอสาปให้เมดูซ่ากลายเป็นกอร์กอน สัตว์ประหลาดหญิงที่มีเส้นผมเป็นงู และทุกผู้ที่สบตาเธอจะต้องกลายเป็นหินไปตลอดกาล เมดูซ่ากลายเป็นสิ่งที่ทุกคนหวาดกลัว แต่บางตำนานก็เล่าว่า เธอไม่ได้โกรธแค้นโลก เธอเพียงแต่ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวบนเกาะห่างไกล ปกป้องตัวเองจากผู้บุกรุก ความน่าสะพรึงของเธอไม่ใช่เพราะความชั่วร้าย แต่เพราะเธอกลายเป็นภาพสะท้อนของการถูกทรยศ ความอยุติธรรมและพลังที่ถูกยัดเยียด ต่อมาเพอร์ซิอุส วีรบุรุษแห่งกรีกได้รับภารกิจให้สังหารเมดูซ่า ด้วยอาวุธจากเหล่าทวยเทพเขาใช้โล่สะท้อนใบหน้าเมดูซ่าเพื่อไม่ให้สบตาโดยตรง และตัดศีรษะของเธอในขณะเธอนอนหลับ แต่แม้ในความตายเมดูซ่าก็ยังไม่ไร้พลัง เลือดจากศีรษะของเธอให้กำเนิดสัตว์ในตำนานเพกาซัสม้าเทพปีกขาว และศีรษะของเธอก็ยังถูกใช้เป็นอาวุธอันทรงพลังของเพอร์ซิอุส เมดูซ่าไม่ใช่เพียงแค่ปีศาจในตำนาน เธอคือเหยื่อของอำนาจและการลงโทษที่ไม่ยุติธรรม เธอคือหญิงสาวที่ถูกลบตัวตน และกลายเป็นตำนานเพื่อเตือนโลกถึงพลังที่อันตรายของความอยุติธรรม เมดูซ่าเธอไม่เคยเป็นปีศาจโดยกำเนิด แต่ถูกโลกนี้ผลักให้กลายเป็นเช่นนั้น